ข้าคือไอ้เหลี่ยม ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่ 212
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
พวกเจ้านั้นเป็นปีศาจควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเข่นฆ่า แต่ว่าพวกเจ้ากลับเรียนรู้เกี่ยวกับการเยินยอและการประจบสอพลอแบบนี้เนี่ยนะ <laughs> ทางนี้ทางนี้เลยขอรับนายท่าน ทางนี้เลยขอรับนายท่าน นี่คือสถานที่ที่หยดเลือดหยดนั้นตกลงมาอย่างนั้นเหรอ มันคือปีศาจที่อยู่ในขั้นอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิที่เกิดจากหยดเลือดที่แท้จริงของข้าใช่ไหม หืม นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตัวเจ้าจะถูกเรียกว่าอาต้า หนึ่งลมหายใจ กลืนกิน ด้วยออร่าปราณมารที่แพร่กระจายออกไปนี่ คงจะทำให้คนจากอาณาจักรเบื้องบนตกตะลึงได้ไม่น้อย เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นออร่าปราณมารอันชั่วร้ายเช่นนี้ อามิตาพุทธ ความรู้สึกถึงความชั่วร้ายที่ทำให้ข้าใจสั่นแบบนี้มันคืออะไรกัน ท่านลุง ปราณมารนี่ มันมาจากสุสานปีศาจใต้พิภพ สถานที่แห่งนั้นอยู่ห่างไกลจากที่แห่งนี้มาก แต่มันยังสามารถสร้างผลกระทบมาถึงที่แห่งนี้ได้ ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นั่นน่ากลัวยิ่งกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก เกรงว่าในไม่ช้าจะต้องเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่หลวงในอาณาจักรเบื้องบนของพวกเรา ถ้าหากมีเขาอยู่ที่นี่ด้วย ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยดีแน่ๆ ฮ่าๆๆนายน้อยหวัง ตามข้ามาให้ทันสิคะ ตามข้ามาเลย โอ้แม่สาวน้อย เจ้าอยู่ที่ไหน มาให้ข้าจับซะดีๆนะ หนีเร็วหนีเร็ว นายน้อยหวังมาแล้ว <laughs> บ้าเอ้ย ออร่าพลังปราณที่มัน ออร่าที่ทรงพลังแบบนี้ มันคือลางร้าย มันคงจะออกมาจากสุสานปีศาจใต้พิภพ มันไม่ใช่กองการอะไรของพวกเราอีกต่อไป ปล่อยให้พวกกองกำลังใหญ่ๆเหล่านั้นต่อสู้ไปเองก็แล้วกัน ถ้าหากว่าในตอนนั้นนายน้อยตระกูลกูไม่สนิทสนมกับจือเหยียน ข้าเกรงว่าในตอนนี้คนของตระกูลของพวกเราคงจะไม่รอดแม้แต่คนเดียว แต่น่าเสียดาย เขาไม่ยอมให้จือเหยียนของพวกเราติดตามเขาไปด้วย ท่านพ่อ ว้าว วิเศษมาก นี่สินะ คือพลังมารที่แท้จริง เมื่อเปรียบเทียบพลังที่แข็งแกร่งนี้กับผู้สืบทอดทักษะวิชามารแบบพวกเรา พวกเราก็เปรียบเสมือนมดปลวกเท่านั้น <laughs> รอบนอกของสุสานปีศาจใต้พิภพ โอ้ย โอ้ย ขนาดตอนนี้พวกเราอยู่รอบนอกของสุสานยังทุกข์ทรมานขนาดนี้ แล้วกูช้างเกอล่ะ เขาจะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า แม้กระทั่งลูกปัดกระดูกของยอดเขาฟอซานก็แทบจะทนไม่ไหว เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีออร่าพลังปราณมารที่แข็งแกร่งแบบนั้นเกิดขึ้นมาได้ เห็นได้ชัดเลยว่านางมารที่แข็งแกร่งที่สุดในสุสานใต้พิภพยังอยู่ที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้น ตัวนางเองยังมีเสื้อคลุมวิถีเซนอยู่ใกล้ๆเพื่อปราบปรามพลังของนางอยู่ นางไม่สามารถทำอะไรได้เลยนี่นา ในตอนนี้ข้าควรจะนำเสื้อคลุมวิถีเซนนั่นกลับมา และรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด อาจารย์ อาจารย์ เอ๊ะ นั่นมัน ท่านโกหกข้า ท่านโกหกข้า ท่านต้องการจะฆ่าข้า ทำไมนางถึงเป็นแบบนั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท่านพี่จินซาน ข้าช่างผิดหวังในตัวท่านมากจริงๆ นี่เจ้า กูช้าง เอ๊ะ พี่กู ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ ถ้าหากว่าข้ามาช้าอีกหน่อย ท่านก็คงจะหนีไปจากที่นี่แล้ว ท่านนั้นเป็นถึงพระภิกษุ แต่ท่านกลับมีเจตนาร้ายแบบนี้ ท่านต้องการจะเอาเสื้อคลุมวิถีเซนกลับไป และทำลายผนึกเพื่อปลดปล่อยปีศาจนั่นออกมา นี่ท่านต้องการจะนำภัยพิบัติมาสู่โลกใบนี้อย่างนั้นสินะ พี่กู ท่านเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ ข้าไม่ได้พยายามที่จะทำลายผนึกนั่นเลยนะ ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น เจ้าควรจะถูกลงโทษฐานที่สมรู้ร่วมคิดกับปีศาจนั่น พยายามสร้างภัยพิบัติให้กับโลกใบนี้ ไปฆ่าเขาซะ แข็งแกร่งมาก นี่มันระดับกึ่งจักรพรรดิ โอ้ สมบัติของพระพุทธเจ้า ไม้เท้าปราบปีศาจ กูช้างเกอเจ้าใส่ร้ายข้าและต้องการจะฆ่าข้า นี่เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ข้าคงจะไม่สามารถเอาเสื้อคลุมวิถีเซนนี้กลับไปได้แล้วล่ะ ข้าต้องหาทางออกไปจากที่นี่ก่อน สมแล้วล่ะนะที่เขานั้นเป็นผู้สืบทอดของยอดเขาฟอซาน เขานั้นมีสมบัติอยู่มากมายแถมยังมีหลากหลายวิธีในการช่วยชีวิตของเขา ช่างเถอะ ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถหนีไปได้แต่เขาก็ไม่สามารถทำให้แผนการของข้าเสียหาย เจ้าไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเขา แค่ถอยออกมาก็พอแล้ว โอ้ สมบัติล้ำค่าเลยนะเนี่ย ช้างหงอี้ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ แม้ว่าท่าทางของนางในตอนนี้จะดูเหมือนกับปกติแต่ท่าทางของนางถ้าดูดีๆแล้ว มันเหมือนกับว่านางนั้นมีความเครียดแค้นที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ในสถานะปัจจุบันของนางถ้าหากว่าไม่มีรูปแบบผนึกนี้ควบคุมพลังของนางอยู่แล้วก็ ด้วยพลังงานปีศาจที่รุนแรงของนางเกรงว่านางคงจะกลายเป็นบ้าและอาละวาดหนักกว่านี้แล้วแน่ๆ ข้าจะปลดปล่อยเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้แหละ จากนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเป็นอิสระแล้ว หลังจากที่ข้าทำลายผนึกนี่ข้าจะต้องรีบหนีไปให้เร็วที่สุด อาตา รีบหนีไปจากที่นี่ซะ <laughs> จ้า ตอนนี้ก็ปล่อยให้พวกคนอื่นๆเดือดร้อนและรองรับความโกรธเกรี้ยวของนางไปก่อนก็แล้วกัน เมื่อนางได้ระบายความแค้นและสังหารคนอื่นๆจนพอใจ เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะค่อยกลับมาพูดคุยกับนางดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน